ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยเฮียต้อยวันนี้ก็จะมาบอกลูกค้าว่าเฮียต้อยจะออกตู้เฮียต้อยออกตู้ตัวใหม่ออกมาแล้วนะเป็นตู้สิบสองนิ้วเสียงกลาง ก็เป็น ทุกอย่างทุกอย่างเดี๋ยวเฮียต้อยจะให้ดูว่าทุกอย่างเหมือนตู้โรงแรมหมดนั่นแหละ แต่ต่างกันที่ตัวไม้เท่านั้นเองราคามันจะได้เบาลงลงหน่อยฮะแต่เสียงเสริงเหมือนกันเลยใช้ดอกตัวเดียวกันใช้แหลมตัวเดียวกันทำเป็นไม้ เอ็ม นะดอกก็ดอกแหลมก็เป็นตัวนี้เลยฮะดอกแหลมเป็นตัวนี้เลยแม่เหล็กนะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะตัวที่ลูกค้าที่ที่ ที่เฮียต้อยเปิดให้ลูกค้าดูนี่แหละแม่เหล็กตัวนี้ร้อยหกสิบนะแม่เหล็กตัวนี้จะเป็นร้อยหกสิบนะก็ตัวเดียวกับเป็นตู้โรงแรมตัวนี้ตัวเดียวกันเลย ทุกอย่างตัวเดียวกันหมดฮะต่างกันที่ไม้นะดอกตัวเดียวกันแหลมตัวเดียวกันมี network เหมือนกัน network นี่ก็ ตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวกับเสียงโรงแรมแต่ไม้เนี่ยไม้อย่างตู้โรงแรมจะเป็นไม้อัดไม้อัดไม้อัดนะไม้อัดที่ตากฝนได้อะไรได้แต่ตัวที่ตัวใหม่ที่เฮียต้อยทำมาเนี่ยจะเป็นไม้ เอ็ม นะไม้ เอ็ม สิบห้ามิลเป็นไม้ เอ็ม นะเป็นไม้ เอ็ม เนี่ยมันก็ไปตากฝนไม่ได้ ไม้ เอ็ม ก็เขานิยมก็ทำตู้กันฮะ ทรงคางหมูเลยนะตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงตัวนี้ ตะแกรงปั๊มข้างก็จะมีฟิลเตอร์กันฝุ่นเหมือนกันโลโก้นากาชิเป็นตะแกรงปั๊มเป็นรูปนี้เลยก็ข้างหลังนี่ก็ ข้างหลังก็ต้องบอกรายละเอียดให้ลูกค้าทุกอย่างเลยรายละเอียดเป็นรุ่นแล้วก็วัตต์เท่านี้วัตต์ห้าร้อยเท่านี้สองตัวนะรายละเอียดบอกอันนี้เป็นแผ่นเหล็กนะน็อตนี่น็อตไม่ขึ้นสนิมเลยนะเป็นแผ่นเหล็กนะเป็นแผ่นเหล็กหูเป็นอย่างนี้ ข้างหลังก็น็อตก็ไม่ขึ้นสนิมจะเป็นตู้ทรงทรงคางหมูตัวนี้เลยเป็นตะแกรงตัวใหม่นะลูกค้าติดติดที่เรื่องงบนะลูกค้าก็เบาลงมาหน่อยได้ครับก็จะเป็นตัวดอกตัวเดียวกันเลยทุกอย่างข้างในเหมือนกันเสียงเหมือนกันนะเสียงตัวนี้เสียงทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันที่ตัวตู้เท่านั้นเองฮะลูกค้าเป็นชุดที่ เป็นตู้เบสก็ได้ออเดอร์หกก็ได้นะเป็นไอตัวนี้ก็โดนน้ำไม่ได้ตากฝนไม่ได้นะแต่น้ำหกได้อะไรได้ลูกค้าไม่ได้ไม่ได้ไปตากฝน ไม่ได้ไปอยู่กลางแจ้งตากฝนตากฝนนะแล้วก็อยู่ในโรงอยู่ในบ้านคาราโอเกะร้องเพลงอยู่ในห้องอยู่ก็ตัวนี้เหมาะเลยเฮียต้อยออกแบบมาโดยตรงเลยฮะที่ว่าราคาย่อมเยาหน่อยเพื่อเดี๋ยวนี้เรื่องขนส่งนี่เฮียต้อยระวังมากเลยเรื่องขนส่งกล่องก็จะเป็นรุ่นนี้เลยตู้ลำโพงสิบสองนิ้วเป็นภาษาไทยเลยก็บอกรายละเอียดเป็นรุ่น รุ่น เอ็น เค หนึ่งสองสามเลยนะ เอ็น เค หนึ่งสองสาม กล่องเฮียต้อยก็ต้องออกแบบใหม่ข้างในนี่นะก็เป็นกล่องห้าชั้นนะเวลาแพ็คนี่ใส่ถุง แล้วก็ต้องเป็นกล่องโฟมอย่างนี้ฮะเป็นแพ็คเวลาขนส่งบางทีเขาโยนมั่งกระแทกมั่งก็จะมาโดนโฟมฮะเป็นกล่องตัวนี้เลยนะเป็นกล่องรุ่นนี้เลยออกแบบมาโดยตรงเลยค่ะในชุดก็เหมือนเดิมฮะจะมี power หนึ่งตัวเป็น power ตัวพันวัตต์นะพันวัตต์ เอ็น เค หนึ่งหกห้า พันวัตต์ที่ตัวนี้ก็ขับขับสิบสี่ขับสิบห้าได้สี่ใบนี่แหละตัวพันวัตต์ก็ตัวเดิมก็ยังมีปรีปีก็นากาชิเป็นรุ่นนี้ฮะเป็นปรีเป็นปีนะก็คือปี ก็เป็นเอ่อเล่นเล่นการ์ด ยู เอส บี ได้นะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้พร้อมสายเลยนะค่าไปเปิดพร้อมสายเลยนะพร้อมสายหัว Speakon สองเมตรเป็นหัว Speakon พร้อมสายเลยนะจะไปเปิดก็ทุกอย่างอยู่ในชุดหมดเลยสองเมตรแต่ถ้าลูกค้าจะเอามากกว่าสองเมตรลูกค้าบอกแอดมินได้เลยนะว่าเอามากกว่าสองเมตรก็ เพิ่มเมตรละสามสิบบาท เอ่ออย่างชุดเนี้ย ชุดเนี้ยราคาก็ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลูกค้าจะได้เป็นเสียงกลางเป็นเป็นเสียงกลางตัวใหม่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนเดิมนะเก็บเงินปลายทางได้นะเป็นตัวนี้ออกใหม่แล้วอย่างกล่องเกิงก็ออกแบบมาใหม่หมดเลยโฟมก็ต้องกันอย่างดีแคตตาล็อกก็อยู่ในกล่องนี้เลยฮะลูกค้าไปถึงก็ลูกค้าไม่ต้องกลัวเปิดไม่ได้เลยนะเปิดเนี่ยลูกเอ่อยาต้อยต้องทำไว้อย่างทุกอย่างก็รายละเอียดให้หมดเลยว่าต่อการต่อยังไงสายพ่วงยังไงจาก power มายังไงจากปีมายังไงข้างหลังมีปุ่มปรับอะไรบ้าง นะปรับอะไรบ้างปรับยังไงก็รายละเอียดมีมีบอกหมดเลยนะแล้วก็ แผ่นนี้ก็อยู่ที่ว่าถ้าลูกค้า ขี้เกียจอ่านลูกค้าก็กดเป็นสแกนไปเลยฮะสแกนเป็นสองคูณสองถ้าลูกค้าสี่คูณสี่ก็สแกนไปที่สี่คูณสี่นะถ้าลูกค้าขี้เกียจอ่านนะรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยจะบอกหมดเลยนะรายละเอียดอย่างปรี กล่องปีก็เหมือนกันฮะกล่องปีก็ทำขึ้นมาใหม่ทุกอย่างต้องทำใหม่หมดเลยนะก็ก็จะมีคู่มือให้ในอยู่ในกล่องเลยนะคู่มือแบบเนี้ยอยู่รายละเอียดทั้งอยู่ในกล่องนี่หมดเลย ทุกอย่างทำขึ้นมาใหม่หมดก็รับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีเหมือนเดิมนี่แหละแต่ดอกไม่รับประกันนะ ลูกค้าดูชุดไหนฮะ
ที่ผมดูมาถ้าแกผมเดี๋ยวตามมา แกจะเอาไปเลยแหละแกจะซื้อเลย
ซื้อเลยไอ้นี่ตัวออกใหม่เลยฮะชุด
สอง สองคูณสอง
สองคูณสองที่ได้ได้ได้เสียงกลางตัวใหม่เสียงกลางลงลองตัวโรงแรมแต่ว่าเสียงเหมือนโรงแรมเลยเหมือนตัวโรงแรมนี่แหละ แต่ว่ามันไม้จะเป็นไม้เอ็มฮะลองฟังชุดนี้ก็
แกจะเอาไปปีใหม่
จัดปีใหม่ ลองฟังเลย
ให้เขาแดะให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็น
ตัวใหม่ตรงนี้ก็คือเสียงโรงแรมเหมือนกันเลยข้างในเหมือนกันดอกตัวเดียวกันมี network ตัวเดียวกันทุกอย่างต่างกันที่ไม้นะตอนนี้เป็นไม้ เอ็ม เท่านั้นเอง ทุกอย่างมันต่างกันเลย
ไอ้ตัวแต่ที่ที่เฮียบอกว่าเบสเบสลอยกับเบสไม่ลอย
ถ้า เบสลอยก็เป็นตัวนี้เบสลอยนุ่ม เบสลอยก็จะเป็นออเดอร์หกตัวนี้ อะไรนะ
ผมก็ไม่ได้เสียเครื่องเสียงตัวไหน
ถ้า ชอบชอบกระแทกป่ะ
ก็จะไปจัดปีใหม่เนี่ยครับก็จะร้องเพลงกันแบบ
ชอบ ก็เอา บี วี ไปก็ได้นี่ บี วี บี วี กระแทกหน่อย วัยรุ่นวัยรุ่นชอบหน่อย เสียงมันจะหนักไอ้นี่จะนุ่มๆลอยๆไอ้นุ่มประเภทวัด เอาไปจัดปีใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาชุดนี้เลยชุดหมื่นเก้านี่เลยจะได้จะจะได้ power ปีในชุดมันนะสายสองเมตร ถ้าอยากเอาสายเพิ่มยาวห้าเมตรสิบเมตรได้หมด
ในเฟซครับ
แล้วเสียงกลางเป็นไงบ้างฟัง
เสียงกลางชัด
เสียงกลางตัวนี้ดีชัด
ชัดครับ
มันมี network
แต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรังขอบใจนักที่พี่เข้ามามาควงนั่งนองพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำงานหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป มาฟังตัวฉันสิได้เล่าที่ฉันเห็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ด้วยความ